ก็เอ่อ รางวัลนี้นะครับ คือจริงๆก็คือตื่นเต้นมากเลยตอนพูดรับรางวัล เพราะว่าจริงๆ ครั้งนี้เป็นเหมือนบูม ได้รับรางวัลครั้งแรกในชีวิตเลย จริงๆ แล้วก็รู้สึกแบบว่าเป็นเกียรติมากๆครับ ที่แบบเว้ยป๋อมอบรางวัลนี้ให้กับบูม บูมดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็เอ่อ คิดว่าแบบจะตั้งใจทำงาน แล้วก็ ขอให้อันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้บูมจะได้รางวัลในอนาคต ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
แล้ววันนี้พูดเกี่ยวกับอะไรนะ
ก็รางวัลนี้นะครับพูดเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแบบ rising แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักแสดงที่พุ่งขึ้นมา ก็จริงๆ คือพอพูดถึงเรื่องนักแสดงใช่ไหมฮะเราก็ อดไม่ได้เลยที่ต้องพูดถึง Top Form เพราะว่าจริงๆ Top Form Top Form จริงๆครับเหมือนอย่างที่บูมพูดในเวทีเลยว่าแบบ Top Form มันแบบ แบบช่วยปังอะ ช่วยปังช่วยห่าวอ่ะอืมแล้วก็แบบเอ่อ บูมก็รับรู้ได้ถึงแบบ เอ่อความรักของแฟนๆที่เขามอบให้กับ ที่เขาแบบรัก Top Form แล้วก็สนับสนุน Top Form ใช่ครับอย่างล่าสุดเนี่ยมางานวันนี้ใช่ไหมมีคนแบบ ซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ L ซื้อบัตรแล้วก็ซื้อจอ L แอล อี ดี ป่ะ เออใช่ นั่นแหละ ซื้อจอ แอล อี ดี ให้ด้วยแล้วก็แบบ มีความสุขมากครับ เป็นเกียรติจริงๆดีใจมากครับ
ต่อให้แบบผ่านไปแค่ไหนแฟนๆเขาก็ยังแบบ ยก ในใจ มันก็เลยแบบให้เขาได้ celebrate ของเราได้รางวัล
เออก็จริงๆ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบูมก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกแบบว่า คือบูมไม่อยากให้รู้สึกว่าผลงานนี้มันเป็นผลงานที่แบบ ดีที่สุดในชีวิตบูมแล้ว บูมอยากที่จะ ทำผลงานที่มันจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป บูมจะพยายามพัฒนาแล้วก็พยายามทำผลงานให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปมากกว่า Top Form อีกครับ
อ่ะงั้นถามถึงไหนๆก็ความสำเร็จแล้วนะถามถึงวันเกิดที่ผ่านมา วันเกิดที่ผ่านมา
อ๋อ
แฟนๆมากันเต็มเลย
ก็วันเกิดที่ผ่านมาเอาจริงๆก็คือมีความสุขมากเลยครับทุกคน คืออยากจะบอกว่าแบบ คือ ปีเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเป็นครั้งแรกในชีวิตหลายอย่างมากๆ อย่างวันเกิดเนี้ย มันก็แบบเป็นครั้งแรกที่มีคนมาร่วม celebrate กับเราเยอะขนาดนี้ แล้วก็ ต่างประเทศด้วย แล้วแบบโหเราเรารับรู้ได้ถึงความรักที่เขามีให้กับเราเลยครับแบบว่าเขาแบบ support ไม่ว่าจะเป็นของขวัญหรือว่าสิ่งต่างๆ หรือว่าแม้แต่โปรเจกต์ที่เขาซื้อซื้อให้เราอะไรเงี้ยสนับสนุนแบบ อะไรนะ เออนะรถตุ๊กตุ๊กป่ะ เออใช่รถตุ๊กตุ๊กแบบสองร้อยกว่าคันบูมแบบ oh my god เยอะมาก ใช่ครับ แล้วก็แบบคือเราก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็บูม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนจริง ๆ ครับ แบบทุกๆคนสนับสนุนบูมแบบดีมากๆจริง ๆ แบบ คือแฟนคลับแบบน่ารักมากๆรักแฟนคลับทุกๆคนนะครับ
เราเราเองก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะให้แบบ เรามากมายขนาดนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ เอาจริง ๆ เหมือนตอนแรกคือ บูมไม่คิดเลยดิไม่ไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าแบบสิ่งสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นในชีวิตบูมอะแต่แบบพอเวลาเขาทำให้แล้วแบบ พอเราได้รับแล้วเราแบบเออเราดีใจจริง ๆ ครับ แล้วเราก็แบบมีความสุขมากๆมีความสุขจริงๆแล้วแบบเหมือนแฟนคลับก็บอกว่าแบบเฮ้ยอยากให้เราแบบมีความสุขแบบมีความสุขแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ หยุดร้องไห้ได้แล้ว แล้วก็น้ำตาของเราเนี่ย ต้องเป็นน้ำตาแห่งความสุขเท่านั้น เออ ซึ่ง ก็ จริงๆก็คือ น้ำตาที่เห็นก็คือเป็นน้ำตาแห่งความสุขนะครับทุกคน ผมรักทุกคนนะครับ
นี่ไงเดี๋ยวความลับของกูก็คือจะไปถึงใน ประเทศก็จะทำทำของประเทศ
เอ่อก็ล่าสุดเดี๋ยวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต่อไปที่กำลังจะไปนะครับ ก็จะเป็นเป็นริเบิร์เอ้ย ใช่โตเกียว ที่ ญี่ปุ่นครับทุกคน อืมใช่ริเบิร์นะฮะแล้วก็เออพูดภาษาจีนทำไมวะ ขอโทษ ผมจะไปที่ญี่ปุ่นนะครับทุกคน ก็งานวันเกิดที่ญี่ปุ่นนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าใครที่ยังไม่ได้แบบมาร่วมสนุกกับบูมนะครับ มาร่วมสนุกกับบูมได้นะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับผม เร็วๆนี้เจอกันนะครับผม日本见
เตรียมอะไรไปหาแฟนๆบ้างคะ
อ่าอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ครับอยากจะบอกว่าเราบอกไม่ได้ เราบอกไม่ได้จริงๆแง้มแง้ม
แง้มแง้มหน่อยไม่ได้หรอแง้มแง้ม
แง้มแง้มอุ้ยอย่างล่าสุดวันเกิดที่ที่ที่ผมจัดที่ ที่ ที่ที่ที่ใช่ที่หนานหนิงอ่ะ ผมก็มีเซอร์ไพรส์นะ ไม่ผมผม ผมไปหลายเมืองไง ผมไปหลายเมืองจริงๆผมไปหลายเมือง ไม่แล้วแบบเหมือนเหมือนเหมือนเราไปหลายเมือง อืมใช่แต่ว่าวันเกิดที่หนานหนิงผมก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนนะครับ เพราะว่า มันเป็นครั้งแรกที่ผมร้องเพลงภาษาจีน อ่า คือตกใจมากในชีวิตไม่คิดว่าตัวเองจะได้ร้องภาษาจีน เออ เอาจริงๆร้องเพลงไทยก็เพี้ยนอยู่แล้ว ร้องภาษาจีนเข้าไปอีก เออ จริง
ไม่รู้
ขนาดไม่รู้เหมือนกัน ฟังไม่ออก
เอาอย่างนี้ไปญี่ปุ่น
อ่ะแล้วไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ต้องเออเพลง
ญี่ปุ่นได้เปล่า
ไหม
เออ ไอ้ที่เจอ
อยากอยู่ แต่ตอนเนี้ย
ลองดูลองดู
<laughs> ใช่ต้องลองครับ ต้องลองต้องลองต้องลองจริงๆครับ ใช่
ให้แฟนๆส่งเพลงมา เออมีเพลงไหน เออเพลงอะไร
อ่าใช่ครับ ก็ถ้าสมมุติว่าแฟนๆอยากให้บูมร้องนะครับส่งมาได้เลย
หรือจะเป็นเพลงน้องสาว
โอ้โห มันจะได้ยินไหม รอติดตามครับทุกคน เพราะว่าตอนตอนตอนแรกอ่ะ ที่บูมตั้งใจทำ North Star ขึ้นมาใช่ไหม North Star มันเหมือนแบบจริงๆอ่ะบูมตั้งใจจะมอบให้เป็นของขวัญกับทุกคนครับ ว่าแบบคือเพลงเพลงนี้มันเหมือนแบบว่าเหมือน คือเราเปรียบทุกคนเป็นดวงดาวแล้วแบบเขาส่องแสงให้เรานำทางให้เราสามารถที่จะ มีแรงที่จะพัฒนาตัวเองกลับมาเพื่อทำสิ่งสิ่งนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มันเป็นการแบบขอบคุณคำโตๆเลยอะว่าแบบ ขอบคุณจริงๆที่คุณอยู่ข้างเรา แล้วแบบเราดีใจที่มีคุณ ใช่ครับ แล้วก็รักทุกคนจริงๆครับ ขอให้มี
ช่วงชีวิตที่แบบแฟนๆคือแรงขับเคลื่อนในการแบบว่าทำเพลงมา
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเอาจริงๆถ้าไม่มีทุกๆคนเนี่ย ผมแทบจะไม่มีแรงเลยครับด้วยซ้ำเพราะว่าเอาจริงๆแบบในในในเรื่องของบูมอ่ะมันแบบมันผ่านหลายสิ่งหลายอย่างมาแล้วแบบมันเกิด เหตุการณ์เยอะขึ้นมากๆในแบบหนึ่งปีนี้ แต่บูมก็รู้สึกว่าแบบ บูมเติบโตขึ้นในฐานะนักแสดงบูมเติบโตขึ้น บูมเติบโตขึ้นในฐานะแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นักแสดงคนหนึ่งที่แบบมีความฝัน แล้วก็อยากจะก้าวต่อไปในอนาคต อย่างเพลงที่บูมทำอย่างเงี้ย เอาจริงๆบูมเป็นคน ร้องเพลงแบบได้ไม่ไม่ไม่ได้อ่ะ เออ ไม่ได้ร้องเพลงเก่ง แต่ว่าแบบบูมแค่รู้สึกว่าแบบบูมอยากขอบคุณทุกคนว่าแบบเฮ้ยจริง ๆ ว่า เออ แล้วก็มีคุยกับหลายคนเขาแบบว่า ลองทำสิลองทำออกมา มันแบบ มันอาจจะดีกว่าเป็นการแบบถ่ายทอดจากข้อความ พอมันมาเป็นเสียงเพลงมันรู้สึกเหมือนแบบ มันทัชมากกว่าใช่ครับก็เลยเลือกทำสิ่งสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วประเด็นก็คือมันมี เพลงเป็นแบบภาษาจีนด้วย ใช่ ก็ ฝากทุกๆคนนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับ สามารถไปหาฟังได้นะครับ North Star นะครับ อยู่ในทุกสตรีมมิ่งแล้วนะฮะ หรือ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 ถ้าเป็นภาษา 中国人นะครับ ก็จะเป็น When the star will shine
แต่ไงสักท่อนไหมล่ะเมื่อกี้
When the star will shine When the star will shine ถ้าร้องจริงๆก็คือ也好静静满天的星ไม่เอาดีกว่า
ตั้งใจ
เอาท่อนนี้ดีกว่า ผมรู้แล้ว我的星星原来是你。
โอเคขอบคุณค่ะ มีอะไรไหมคะ มีอะไรไหมคะไม่เดี๋ยว ว่าวิดีโอ